สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟู้ดคอร์ทย่านบูกิตติมานะครับ แล้วก็วันนี้ก็เจอร้านที่มีเมนูแปลกๆอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ผมก็เลยทดลองสั่งมาชิมดูนะครับ ซึ่งหน้าตาก็ดูแปลกดูน่าทานดีนะครับ ก็เลยดูแล้วดึงดูดนะครับ น่าสนใจก็เลยสั่งลองมาชิมดูนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเขาก็เรียกว่า ลันเช่น นะครับ ลันเช่น with OmniMeat นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า OmniMeat ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แผ่นตัวนี้นะครับ ส่วนภาพรวมโดยทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นโรตีนะครับ เป็นโรตีแล้วก็มี OmniMeat นะครับ แล้วก็มีพวกผักดอง แล้วก็มีมายองเนสนะครับโรยไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีพวกงาพวกอะไรเล็กน้อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า เหรียญนะครับ ส่วนกาแฟดำตรงนี้นะครับ ก็ซื้อแยกราคาก็ เก้าสิบ เซนต์ เพราะฉะนั้นเซตนี้นะครับ หลงจ้งแล้วก็ หกเหรียญสี่สิบนะครับ หกเหรียญสี่สิบ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับวิธีการกินนะครับ ผมถามเขาว่าไม่มีช้อนไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่าไม่มีฮะ อันนี้คือใช้มือนะครับ ก็คือมันเป็นแรปนะครับ ก็คือใช้ม้วนนะครับ ม้วนแล้วก็กัดเลยนะครับรู้สึกว่าใช้มือซ้ายจะไม่ค่อยถนัดนะครับ นี่เดี๋ยวผมวางกล้องโอเคครับ ก็ม้วนออกมาหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ก็คืออาจจะไม่กลมนะครับ เพราะว่าโรตีแผ่นเล็กนะครับสำหรับภาพรวมนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่เลวนะครับ ก็คือเท่าที่ดูจาก ส่วนผสมนะครับ ดูจากองค์ประกอบนะครับ มันก็เป็นโรตีทั่วไปนะครับ ก็คือเขาทำมาจากโรตีที่สำเร็จรูปนะครับ โรตีที่ freeze ใส่เป็นแพ็คแล้วก็ freeze ที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เอามาแกะแพ็คแล้วก็เอามาทอดมาทำให้ร้อนนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เป็นเนื้อชนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเนื้อทอดนะครับ แล้วก็ top up ด้วยแครอทแล้วก็ผักดองแล้วก็มายองเนสนะครับ เพราะฉะนั้นความอร่อยของเขานะครับ รสชาติที่มันดูแปลกขึ้นมาดูเข้มข้นขึ้นมาแบบทันตาเห็นก็คือมาจากผักดองแล้วก็มายองเนสนะครับ ซึ่งมันก็เพิ่มรสชาติทำให้อร่อยนะครับ เกิดความอร่อยลิ้นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการกินโรตีทั่วๆไปนะครับ รสชาติก็ถือว่าอร่อยนะครับ ก็ถือว่าผ่านสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็ต้องจัดว่าเป็นเมนูครีเอทีฟของเจ้าของร้านนะครับ เพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นการจับแพะชนแกะนะครับ เอามาผสมผสานกันนะครับ โรตีก็เป็นโรตีที่ freeze นะครับ ก็โรตีสำเร็จรูปที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มาทำให้ร้อน ส่วนโมนิมิสนะครับ ก็จะเป็นเนื้อกระป๋องนะครับ น่าจะเป็นเนื้อไก่ที่เป็นแผ่นๆที่ใส่อยู่ในกระป๋องนะครับ แล้วก็เอามาทอดนะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นเนื้อที่เป็นกระป๋องนะครับ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็ทอดนะครับ ส่วนผักดองก็เช่นกันนะครับ เขาก็ไม่ได้ดองเอง ก็ซื้อสำเร็จรูปมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มายองเนสก็สำเร็จรูปมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มาทำให้ร้อนมาทอดมาปิ้งให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอามาผสมกลมกลืนกันนะครับ เป็นสูตรที่ลงตัวนะครับ ก็นับว่าเป็นอะไรที่เข้าท่าแล้วก็อร่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ